สวัสดีครับตู่ ธรรม ทำโกโก้ครับ หลังจากโรงพยาบาลแล้ว เข้าสู่โหมดการทำงานนะครับ ก็เดินขยองขยองมาทำอยู่นะฮะ ก็วันนี้มานำส่งต้นกล้าให้กับโครงการรับบ้านเกิด ห้าร้อย ต้น หลังจากที่เอาไปปลูกแล้ว ห้าร้อย ต้นนะครับ เอ่อ เห็นกองภูเขาอยู่นี่อย่าเพิ่งตกใจครับ ฤดูกาลของการ เอ่อ เก็บผลผลิตนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือถุงที่แกะออกแล้วนะครับ ที่เอาคัดของแล้ว อันนั้นที่ยังไม่แกะนะครับ แล้วก็คนที่แกะอยู่โน่นนะครับ ผู้มืออาชีพทั้งหลายนะครับ ไม่มืออาชีพดูอายุนะครับ รวมกันได้หลายหมื่นนะครับ <laughs> ผลสวยๆครับกับโกโก้ที่อายุไม่ถึง ห้า ปี แต่ว่าด้วยความเข้าใจในการปลูกนะ ดูแลอย่างมีคุณภาพ คัดสรรมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ หลายสายงานทั่วประเทศครับส่งเข้ามาเนาะนะครับ นนก็ต้นกล้าขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เมล็ดแห้งนะครับ ใครมีออเดอร์ ใครอยากจะสั่งนะครับ สั่งมาได้นะครับ เมล็ดแห้งเราผลิตให้ได้ตามความต้องการของ อ่า การนำไปใช้ได้หมดเลย ขอบอกสเปคมานะครับ เมล็ดแห้งมีทำมีตากตลอดนะครับ แล้วมีเก็บสต็อกไว้ด้วยนะครับ อืม นี่ไทยคอฟฟี่โกโก้นะครับ ติดต่อมาหาผมได้นะครับ ทาง inbox เฟซ YouTube หรือไลน์ส่วนตัว หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ครับ ศูนย์หกห้า สองห้าสี่ ห้าเก้าสี่หก ศูนย์หกห้า สองห้าสี่ ห้าเก้าสี่หก ครับ ก็ยินดีแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์ที่ทำมานะครับ ในสวนที่ผมดูแลอยู่ก็มีประมาณ แสนเจ็ดหมื่น ต้นนะครับ ประสบการณ์ ห้า ปีนะฮะ มีสวนที่ปลูกร่วมด้วยอยู่ประมาณ เอ่อ ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ศูนย์รวบรวมกระจายอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณ หกสิบ กว่าแห่งนะครับ หกสิบ กว่าแห่ง ต้นกล้าก็คัดไซส์ออกไปครับนะครับ ที่นำส่งก็นะฮะ ไซส์ใหญ่พร้อมปลูก พร้อมปลูกเท่านั้นที่จะออกไปนะฮะ ต้นกล้า เมล็ดแห้งก็จะมีตากลายรุ่นนะครับ ตรงตากง่ายๆนะครับ อันนี้แห้งก็น่าจะวันนี้ได้เก็บได้แล้วนะครับ กลิ่นของเมล็ดนะครับนะครับ แล้วก็ตอนนี้หลายๆศูนย์ก็เริ่มหมักเอง ตากแล้วก็ส่งมา test นะครับ มา test เพื่อที่จะรู้รสชาติ รู้กระบวนการหมักนะครับ คัด test นะครับ สักจาก test เสร็จเรียบร้อย ก็นำกลับแปรรูปไปให้ด้วยนะครับ เพื่อเอาไปกินไปใช้ไปขายไปฝากไปแจกนะครับ แต่ละศูนย์แล้วก็พัฒนาคุณภาพต่อไป นั่นคือกระบวนการการทำงานของเรานะครับ เราเก็บข้อมูลเป็นฐานข้อมูลไว้นะฮะ ทุกต้นที่เอาไปปลูกก็จะมีทะเบียนเก็บไว้นะครับ ทุกเมล็ดแห้งที่ส่งเข้ามามา test แต่ละวันแต่ละรอบก็จะมีการข้อมูลเก็บไว้ครับเป็น record นะครับ เพื่อพัฒนานะครับต่อไปนะฮะ นี่คือกิจกรรมดีๆของไทยคอฟฟี่โกโก้ ตู่ ธรรม ทำโกโก้ครับ ร่วมงานกันมาก็เข้าปีที่หกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ